ก้านยาวก็คือความนุ่มละมุน มีความหวานน้อย ครับ
เริ่มทยอยออกสู่ท้องตลาดเนี่ยก็คือพันธุ์กระดุมนะของจังหวัดจันทบุรีเนี่ยนะครับก็เริ่มทยอยสุกนะครับแล้วก็ หลังจากนี้ไปประมาณถ้า ต้นเมษาก็จะเริ่มเป็นพันธุ์ชะนีพันธุ์พวงมณีไล่กันมาแล้วก็จะต่อด้วยพันธุ์หมอนทองนะครับ ในปีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าปีนี้อากาศเนี่ย เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับเนื่องจากมีฝนตกมีลมแล้วก็ทำให้ผลไม้เรา โดยเฉพาะทุเรียนเนี่ยร่วงไปมากนะครับร่วงไปมากทำให้ผลผลิตที่จะออกสู่ท้องตลาดเนี่ย มีจำนวนน้อยลงทำให้ราคาตอนนี้เนี่ยราคาทุเรียนเนี่ยถือว่าสูงนะครับอย่างกระดุมเนี่ยนะครับเดิมเนี่ยอยู่ประมาณ100ตอนนี้ขึ้นมาถึง150ถึง180นะฮะแต่พันธุ์อื่นๆยังต้องติดตามราคาตลาดอยู่นะฮะซึ่งทางจังหวัดเองได้มีมาตรการตั้งแต่การเรียกประชุมผู้ประกอบการลงเนี่ยนะฮะขอความร่วมมือไม่ให้มีการตัดไปเหมาทุเรียนอ่อนมาส่งมาแพ็คส่ง ต่างประเทศนะครับรวมทั้งเราได้มีการ เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประชุมหารือกันว่าเราจะป้องกันอย่างไรนะครับซึ่งจังหวัดเองก็ตอนนี้ได้จัดตั้งชุดเฉพาะกิจเนี่ยนะครับตั้งแต่ระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดนะครับออกตรวจทุกวันนะตรวจทั้งลงที่จะส่งไปนอกตรวจทั้งแผงที่ขายตามริมทางต่างๆนะครับที่ผ่านมาก็เจอบ้างนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายนี่คือมาตรการที่เราพยายามที่จะให้คุณภาพของทุเรียนจันทร์เราเนี่ย เป็นทุเรียนที่มีคุณภาพนะครับสมกับที่เป็นนครแห่งผลไม้จริงๆนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับมีหลายสวนนะครับที่เปิดให้เข้านักท่องเที่ยวได้เข้าไปตัดทุเรียนนะฮะ ไปชิมนะไปเลือกตัดถึงสวนนะครับแล้วก็มี ถ้าไม่สะดวกไปสวนก็สามารถมาชิมตามงานเทศกาลต่างๆซึ่งจังหวัดจันทร์ก็จะจัดขึ้นจำนวนมากรวมทั้งตามแผงต่างๆที่วางขายนะครับ เพื่อที่จะให้ทุเรียนนั้นนะครับเป็นผลไม้ยอดฮิตของจังหวัดจันทร์ที่ทุกคนต้องชื่นชอบและก็มาชิมทุกฤดูกาลทุกปีครับ
เตรียมความพร้อมสำหรับให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัย เรื่องของโควิดด้วยค่ะ แล้วก็ จำนวนตอนนี้ณตอนนี้ได้อยู่ประมาณ 21 สวนนะคะ ที่จะเข้าร่วม การ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในช่วงผลไม้เนี่ยค่ะ1ปีมีครั้งเดียวนะคะแล้วก็ ถ้าจะทานผลไม้ให้อร่อยต้องมาทานที่สวนนะคะแล้วก็สามารถที่จะซื้อกลับบ้านได้ชาวสวนมีบริการส่งนะคะถ้าไม่อยากถือกลับบ้านหรือถือขึ้นรถตู้หรือขึ้นรถเลยไม่ได้มีกลิ่นรบกวนนะคะก็สามารถฝากชาวสวนส่งให้กลับไปถึงที่บ้านได้นะคะขอให้ มาเชิญชวนให้ทุกท่านเดินทางเข้ามาเมืองจันทบุรีเพื่อทานผลไม้อย่างไม่ใช่เฉพาะผลไม้อย่างเดียวนะคะมีทั้งอาหารแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นในเมืองแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นภูเขาทะเลนะคะทุกๆเมืองจันทร์มีพร้อมครบทุกอย่างครบจริงๆค่ะสุขทุกวันที่จันทบุรีค่ะ